พ่อแม่มือปืนทำงานครับพี่น้อง <laughs> สี่หน่วยเลยครับ <laughs> ฝากให้เพิ่น สี่หน่วยเลย สี่ฟอง รับผิดชอบ ดูแลดีอยู่ครับ ของคู่นี้ครับ คู่นี้บ่รู้เป็นหยังสอง หั่งแล้ว ไข่พอใกล้ถึง ระยะเวลาสิฟัก บ่แมบต่อครับ เลยได้ไปฝาก พ่อแม่มือปืน นี่ล่ะเพิ่นรับผิดชอบก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าก็สิ ฟักออกมา เร็วมาช้าต่างกัน ค่อยว่ากันใหม่ตอนนั้นครับ คัน ชุดใดออกก่อน ก็ค่อยเลี้ยงช่วยครับ นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ